สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety นะครับ วันนี้มีความตื่นเต้นมากเลยนะฮะ จะมาบอกเล่านะครับ สูตรใหม่ของ Excel นะครับ ก็คือสูตรในการใช้แยกคำนำหน้านะฮะ ชื่อนามสกุลนะครับคำนำหน้าชื่อที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันเนี่ยให้ออกมาอยู่คนละคอลัมน์นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราจะใช้กันก็คือ เราก็จะใช้ text to column เนาะ ก็อาจจะมาคุมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Data แล้วก็ใช้ text to column แล้วก็แยกออกมาจากช่องว่างจากอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่ต้องแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ สามารถใช้สูตรได้เลยนะครับ โดยการนะครับ เราจะใช้สูตรนะครับ textsplit นั่นเองนะครับ สูตรก็คือตรงนี้นะครับ T E X T S P L I T นะครับ textsplit นะครับ วิธีการใช้ก็คือง่ายๆนะครับ ใส่สูตรไปได้ไปได้เลยนะครับ ก็คือพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ textsplit นะครับ อาจจะพิมพ์ตัวเล็กก็ได้เนาะ พอสูตรขึ้นมาแล้วเราค่อยกดแท็บนะครับ textsplit นะฮะ S P L I T ขึ้นมาแล้วนะครับ กดแท็บนะครับ แล้วก็ไปคุมตรง text เนาะ text ก็คืออยู่เซลล์นี้นะครับ แล้วก็ delimiter นะครับ เราจะแยกโดยอะไรนะครับ เราก็จะบอกเขาว่าแยกโดยช่องว่างนะครับ ก็ใส่ช่องว่างแบบนี้นะฮะ ก็คือฟันหนูเคาะแล้วก็ฟันหนูนะครับ ปิดแบบนี้ได้เลย ตึงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ มาแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถลากลงมาได้เลยนะครับ ลากสูตรลงมาได้เลยนะครับ ทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยสวยงามเป็น Dynamic Array นะฮะ แบบนี้นี่เองนะครับ นี่ก็จะเป็นนะฮะสูตรใหม่นะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกในการแยกคำนำหน้าชื่อนามสกุลให้อยู่กันคนละคอลัมน์นะครับ ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าตอนนี้เนี่ยใน Office สามหกห้า นะครับ บางคนอาจจะยังไม่มีใช้นะครับ เวลาไปลองพิมพ์สูตรนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เห็นนะครับ สูตรจะยังไม่ขึ้นมานะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะครับ ให้มาที่ไฟล์นะครับ แล้วมาที่ Account นะครับ แล้วมากด Office Insider ตรงนี้นะครับ แล้วมาสมัครนะฮะ ก็คือสมัคร beta ตรงนี้นะ ติ๊กตรงนี้นะครับ Sign me up เสร็จแล้วก็มาเลือก Beta Channel แล้วก็ติ๊ก I agree ตรงนี้แล้วก็กดโอเคนะครับ เพื่อสมัครนะครับ ใช้เวอร์ชัน beta นะครับ แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันนิดนึงนะครับ แล้วก็ restart เครื่องนะครับ เดี๋ยวสูตรมันก็จะมานะครับ แล้วก็สามารถใช้ตรงนี้ทำงานได้เลยนะครับ อำนวยความสะดวกให้เราได้เร็วมากนะครับ ตอนนี้เขามีอัปเดตทั้งหมด สิบสี่ ฟังก์ชันนะครับ แต่วันนี้มาแนะนำกันก็คือ หนึ่ง ฟังก์ชันตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะแถมให้อีก สอง ฟังก์ชันละกันนะครับ ก็คือ to row กับ to column นะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นการ copy ข้อมูลไปวาง transpose นั่นเองนะครับ ทั้งแนวตั้งเป็นแนวนอน แนวนอนเป็นแนวตั้งอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลนะครับ เป็นชื่อของอ บุคคลนะครับอยู่ทีม A ทีม B ทีม C นะแต่ละทีมก็จะมี สาม คนประกอบด้วยเหล่านี้นะครับในบางทีมเนี่ยก็คือจะมีคนที่ซ้ำกันอยู่บ้างนะครับมีอย่างคุณสมรักเนี่ยอยู่ทั้งทีม A และทีม B นะครับคุณสมใจก็อยู่ทั้งทีม B และทีม C อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการนะครับต้องการจะก๊อปข้อมูลทั้งหมดเนี้ยเก้าชื่อเนี้ยมาตั้งอยู่ตรงนี้ให้อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ต้องก๊อปแบบนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl Paste Special นะครับ Value และ Transpose นะครับลงมาเรื่อยๆแบบนี้เนาะแล้วก็มาก๊อปอันนี้นะครับแล้วก็ Paste Special Value Transpose ลงมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะค่อนข้างเสียเวลาเนาะแล้วก็ผิดพลาดได้ง่ายนะครับทีนี้สูตรใหม่ของเขานะครับฟังก์ชันใหม่ก็คือนะฮะพิมพ์เท่ากับเท่ากับ to column ไปได้เลยนะครับ T T O C O L นะครับอันนี้คือสูตรใหม่ของเขานะ to column กดแท็บนะครับแล้วก็คุมที่ array ของเรานะครับมี เก้า ชื่อก็คุมไปเลยนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ enter ได้เลยมาแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมด เก้า ชื่อนะฮะคุมให้ดูอีกทีหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมด เก้า ชื่อนะครับนะฮะนี่คือ เก้า ชื่อเนาะทีนี้มันมีซ้ำกันบ้างนะคุณสมรักกับคุณสมใจนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาชื่อที่ซ้ำออกให้เหลือแค่ เจ็ด ชื่อนะครับเราก็จะใช้สูตรง่ายๆก็คือใช้ unique นะครับพิมพ์ unique นะครับมาต่อข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บให้เขาไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือ เจ็ด ชื่อนะครับชื่อที่ซ้ำออกไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติต้องการนะครับก๊อปมาวางที่แนวขวางบ้างล่ะนะครับเก้าชื่อเอามาเรียงกันเป็นแนวขวางอย่างนี้ทำยังไงนะครับเมื่อก่อนเราก็จะก๊อปแบบนี้เนาะ Ctrl C Ctrl V มาวางต่อกันแบบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเราก็ทำลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับแต่เราจะพิมพ์ก็คือ to row แทนนะครับพิมพ์เท่ากับ T O R O W นะครับสูตรมาขึ้นมาละนะครับกดแท็บนะครับแล้วก็ไปคุมที่ array ได้เลยนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ enter นะครับมาละนะครับทั้งหมด เก้า ชื่อนะครับอ่าฮะเก้าชื่อนะครับถูกต้องนะครับทีนี้วิธีการจะเอาชื่อที่ซ้ำออกก็เหมือนเดิมนะครับก็คือพิมพ์ unique นะครับเติมเข้ามาข้างหน้าให้เขานิดหนึ่งนะครับ U N I Q U E นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเป็นแนวแถวเนี่ยจะต้องใส่สูตรเพิ่มให้เขานิดนึงนะครับก็คือ true หรือ false นะครับถ้า true ก็คือก็คือให้เอาตัวที่ซ้ำออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเอาตัวที่ซ้ำออกแต่ในในจากแต่ละคอลัมน์เพราะฉะนั้นเราจะเลือก true นะครับดับเบิลคลิกที่ true เนาะแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะเหลือที่ เจ็ด นะฮะก็จะตรงกันละนะครับทั้งแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับประมาณนี้นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือ สาม ฟังก์ชันเนาะก็ยังส่วนที่เหลือ สิบเอ็ด ฟังก์ชัน เดี๋ยวจะมาต่อกันให้อีกคลิปหนึ่งทีหลังอีกทีหนึ่งละกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ หลักๆที่จะอยากจะแบ่งปันในวันนี้ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ พระเอกนะฮะ TEXTSPLIT นะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันดีมากนะครับ มันดีงามมาก มันทำให้เราทำงานได้เร็วมากนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ